สวัสดีครับ วันนี้พามาอัปเดตบ้านกลางทุ่งอีกตามเคยครับ วันนี้ทำอะไรมั่ง คงจะเห็นความแตกต่างแล้วนะครับ ก็มีเชิงชายหน้าแล้วก็ปิดหน้าจั่วข้างหน้าเนาะ แล้วก็เทคาน รอบตัวบ้านหลังใหญ่นะครับ เป็นคานใหญ่นะ คานใหญ่มาตรฐานสากลนะครับ คานใหญ่นะครับ ก็เหลือตรงนี้หนึ่งคานกลางห้องเนาะ สองคานแล้วก็ห้องน้ำ เหลือห้องน้ำอีกนะครับผม ก็ตอนนี้โครงสร้างทั้งหมดแล้วก็ 120,000 แล้วครับ โครงสร้างเนาะ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ไม่แพงนะครับ ถือว่ายัง บ้านหลังนี้ก็ไม่ถึงอันนี้หรอกครับ ไม่ถึง 500,000 หรอก เสร็จสมบูรณ์ ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ เขาบอกทำไม คนคอมเมนต์เข้ามาบอกทำไมช่างทำงานได้เร็วมากนะครับ ก็ช่างมืออาชีพครับ กลางคืนก็ไม่ได้พักได้ผ่อนนะ กลางคืนก็ออกล่าเหยื่อนะครับ แต่ว่าการทำงานนี่คือรวดเร็วทันใจ เทคานก็เหลือคานเดียว เดี๋ยวก็เลิกแล้วครับ วันนี้ก็เหลือแค่คานเดียว คาน 30 เซน เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วนะครับ ใช้เหล็กสามหุนเต็มอย่างดี สามสี่หุนน่ะ รับน้ำหนักได้เต็มที่ งบแค่นี้ก็ถือว่าไม่แพงนะครับผม ก็เหลือหลังคาอีก เหลือสี เหลืออิฐ เหลือปูน ก็ไม่เท่าไหร่ครับ ไม่ถึง 500,000 ก็จะเป็นบ้านที่สวยงามนะครับ ไม่ถึง 500,000 บ้านก็จะสวยนะครับ เป็นบ้านก็หลังใหญ่เหมือนกันนะ ใครว่าไม่ใหญ่นะครับผม ห้องกว้าง 5 คูณ 3 6 คูณ 3 นู่นน่ะ 6 คูณ 3 5 คูณ 3 ใหญ่นะครับ ใหญ่ใหญ่ มีชั้นลอย มีชั้นลอยเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้หมด 120,000 ยังไม่รวมค่าช่างนะ ก็คือไปเรื่อยๆ ครับ ไปเรื่อยๆ ตอนแรกว่าจะมุงนะครับ วันนี้ก็ว่าจะมุง แต่พอดีคุณครูติดประชุมที่กรุงเทพฯ ครับ ช่างก็ต้องทำงานอย่างอื่นรอไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชม แล้วเราจะอัปเดตการทำงานของช่าง สุดยอดของช่างฝีมือนะครับ คอยติดตามรับชมตอนต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก